ผมถึงบอกหลังจากผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายแล้ว ผมพูดอยู่ตลอดเวลาผมบอกเพื่อนฝูง ปานเทพหรือใครก็ตามบอกไม่ต้องไปกลัว พันธมิตรเหลือแค่ไหนก็แค่นั้น เพราะส่วนที่เหลือของพันธมิตรนั้น คือเหล็กน้ำพี ที่แข็งแกร่ง คือทองคำแท้ที่ไม่มีส่วนผสม เมื่อของ ถึงมีน้อย แต่ มีคุณภาพทุกชิ้นทุกส่วน ของอันนี้ ยิ่งกว่าเหล็กไหลที่เราติดตัวเลยใช่ไม่ใช่พี่น้อง แล้วเหตุการณ์ที่ผ่านมา ตั้งแต่เราชุมนุมหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวัน มาตลอด คนก็บอกว่า คนใต้ไม่มีละ ที่จะมาอยู่กับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย บางคนถึงก็บอกว่า พันธมิตรทางใต้นั้นจริงๆแล้วคือประชาธิปัตย์นั่นเอง ผมบอกพรรคพวกผมผมบอกพี่น้องผมผมบอกผมไม่เชื่อ บอกตีให้ตายก็ไม่เชื่อ ถ้าเชื่อผมจะเอาคนใต้เป็นเมียทำไม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงใต้ไม่โง่ เขาต้องรู้ว่าอะไรของจริงอะไรของปลอมใช่ไหมใช่